สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้องมื้อนี้เป้ก็ซื้อเป็ดพี่น้องเอ้ยซื้อเป็ดมาเลี้ยงนั่นเองพี่น้องซื้อนำนาซาวนะพี่น้องเอ้ย ละซาวเป้ก็เลี้ยงเป็ดหลายหลายพี่น้องเป้ก็ไปซื้อนำละซาวพี่น้องสิบโตพี่น้องเป้ซื้อก็ได้ ละซาวตื้มเพิ่มก็โตหนึ่งพี่น้องเอ้ยซื้อสิบโตกะตอนนี้เป้ก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อติดตามมาเบิ่งมาส่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเป้ก็เอาหมามากันนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ละซาวตื้มเพิ่มตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป้ก็สิเอาห้าวข้อมันเด้อพี่น้องเพราะว่าเป้ โอ้ยไก่คนนี้ก็ได้จะว่าหันโอ้หนักอะไรพี่น้อง หนักหนัก นี่ตอนนี้เป้ก็สิเอาห้าวข้อค้างไว้ข้ออ่าพี่น้องนะเป็ดน้อยสองโตของเป้นะก็ได้กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ยนะ เป้ก็สิเอามาค้างอยู่ในข้อกันเลยพี่น้อง อ๋อหนักอะไร อ้าวไปหน่อยนะท่าพูดละ เป้ก็ยังบ่ทันได้เอ็ดข้อเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เป้ซื้อแต่นางมาก็ยังไม่ทันได้เอ็ดพี่น้อง เกี่ยวเข้าพี่น้องเอ้ย ก่อนเป้สิเอาเป็ดเข้าคอกับเป้สิเอาห้ามเฮาก่อนพี่น้อง ตอนนี้เป้ก็จะเอาเป็ดเฮากันเลยพี่น้อง เป้ก็บ่ทันได้เฮ็ดข้อพี่น้องเอ้ยเป้ก็ซื้อแต่ตะนางไว้ ได้สองสามมื้อเลยซื้อไว้ก็ ยังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าเกี่ยวข้าวของก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่หน้าแล้วก็ซื้อเป็ดมาเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อพอได้กินเองนะบางเทื่อก็ได้พอขายก็ขายพี่น้องเอ้ย ได้เลยเด้หน้ากูมาเถอะนี่ก็ได้ แม่ผ้าได้มาแน่แม่ แก้ไม่ได้นี่ มา เจอแน่นแก เอาโลกเข้ามานำเลยพี่น้องเอ้ย พอซื้อได้พี่น้อง โตสามสิบนี่นะ สิบโตกับสามแสนแต่ละสาวตื้มตัวหนึ่ง เบิ่งเป้จะออกมาให้เบิ่งเลยพี่น้อง อยู่อยู่อยู่ นี่พี่น้อง โตสามสิบ ลักลัก อ้าวเอาลงหาหลางมันมาเด้อมาค้ำมาขู่นเด้อ ได้เจ้าเมื่อแล้ว อ้าว เฮงเฮงมันมานเด้อเล่งง่ายแพร่ผันเด้อ สามโตแล้วพี่น้อง เป้กะห้าวเคาะสามโตแล้ว ตัวนี้กินยังน้อย สี่พี่น้อง เอาเข้าไป ทางไว้เคาะใกล้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ห้า ห้าตัวแล้วพี่น้อง หกคือมีเห็นกินน้ำว่าคนเกิดไว้นะ อ่าตัวนี้ตัวดอน เออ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 เจ็ดนี่พี่น้องตัวบักง่ายตัวนี้ก็ ไปเฮาไป คำคูณคำคูณ แปด แปดตัวด้วยพี่น้องโอ้แดดก็ออกเลย อยู่อยู่อยู่ อยู่ เช็ดเช็ด พี่ เก้า เก้าเลย เก้าตัวเลยเด้อพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยว สิบพี่น้อง ตัวสุดท้ายมันนี่ตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ย เออก็ใหญ่เติบตัวนี้ก็ได้ นี่ ป้า รู้สึกมันตะก้อง ตอนสอนนี่พี่น้องเอ้ย เป็ดเป้พี่น้อง อ้า ก็พี่น้องเอ้ย คำคูณคำคูณเด้อมาเป็นเจ้ามือแหละ ให้ออกแม่แพ้ลูกเด้อ เป้ก็ลงทุนซื้อเป็ดพี่น้องมันนี่ก็ได้ตอนนี้เป้ก็สิค้างไว้พี่น้อง ค้างไว้ก่อนจากมือหนึ่งสองมืออย่างปล่อยพี่น้องเอ้ย นี่ เป้ค้างไว้พี่ฮอดเลย อ้าพี่น้องมาเบิ่งแม่เป้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เป้แม่ อ้าพี่น้องเบิ่งแม่เป้แกงหน่อไม้บ่งนี่พี่น้อง ขึ้นเบิ่งเด้อตากล้อง นี่ป้าขากอะไรพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่ตี้แม่
อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้เด้อ
อืม แม่เฮาแกงหน่อไม้พี่น้องมันก็ได้
<laughs>
เป้กับป้อย
ปีมากินนำกันเด้อ
เป้กับป้อยเป็ดไปที่น้ำห้อเลยพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเป้ซื้อก็ได้ เพราะว่า ลาซาวเป้เองพี่น้องเอ้ยเราก็รุดเฮอพี่น้องคันว่าให้ให้คนอื่นน่ะเราให้ตัวสามสิบห้า นี่เรารุดเฮอเป้ตัวสามสิบแล้วก็ตื้มอีตัวหนึ่งอ้าพี่น้องเอ้ย เป้ไปซื้อบักกันนี่พี่น้องมาบักกันนี่ พอดีหมดพันหนึ่งพี่น้องพันบาท ก็ มีเป็นเลยพี่น้องอันนี้คือการลงทุนเพอเฮาอยู่ให้อยู่หน้าเฮาต้องเร่งซัดเร่งสิ่งไว้ถ้ามันออกแม่แพร่ลูกออกลายเฮาก็ได้ไปขายมันได้หลายกว่านั้นอีกพี่น้องคันว่าเฮาเร่ง เร่งมานได้หลายโตนะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ลงทุนไปก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป้ก็ตอนตอนแรกเป้ก็อยากซื้อตัวน้อยๆพี่น้องตอนเบาๆสันนี่นะพี่น้อง คู่สิบพันนั่นน่ะพี่น้องแต่ว่าเป้ว่าโอ้ถ้าว่าลงทุนซื้อมา ตัวน้อยๆเบาๆนะพี่น้อง เราต้องลงทุนซื้อโหอาหารอีกเป็นซอบอันนี้ใครแน่เราซื้อตัวใหญ่มาแหละ เรา เอาห้ามเก๋อเลยนะพี่น้องมึงเธอก็ไปหาโก้ยโกโก้ยมาซอยมาต้มเมื่อมันกินมันก็กินไปตามธรรมชาติพี่น้องเพราะว่า โตมันก็ใหญ่เลยพี่น้องเป็ดนั่นก็ได้ เป้ก็ดีใจหลายพี่น้องได้เลี้ยงเป็ดอีแล้วพี่น้องทางเอสโซนเลี้ยงเป็ดพร้อมพี่น้องโอ้คักอะไร เฉพาะปีนี้ก็ได้เป้มักบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป้มักด้านแบบว่าปลูกผักเลี้ยงสัตว์บ่อยู่ไร่อยู่นานะพี่น้องเป้ก็ภูมิใจหลายที่ได้เลี้ยงเป็ด ซื้อมาบักกะนี้พี่น้องซื้อนำละซาวละซาวให้เฮ้อ ลงเตอร์บักกะนี้แหละละซาวก็ว่าว่าซื้อบ่เป็ดข่อย เลยซื้อเอาพี่น้องเอ้ยสิบโตแล้วเราเติมโตหนึ่งตอนนี้เป้ก็สิมาปิดคลิปกันเลยเด้อเฉพาะมื้อนี้เป้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งเป็ดที่เป้ซื้อลงทุนมาเลี้ยงพี่น้องถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเป้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเป้ก็จบคลิปส่ำนี้เด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ